สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้มารีวิวตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่ได้ตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ไปให้ไกลๆจะได้ชมลายยันต์กันชัดๆนะครับพี่ๆ จะให้ชมลายยันต์กันชัดๆนะครับตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวปีสี่เก้านะครับพี่ๆอันนี้หลวงปู่ ตั้งใจทำไว้ให้พี่ๆที่ทหารภาคใต้ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับพี่ๆ มันจะมีชุดเป็นเหรียญกลมและเหรียญเสมานะครับพี่ๆมีชุดเป็นเหรียญกลมและเหรียญเสมานะครับ ไม่ต้องพูด ถึงพุทธคุณครับตะกรุดแคล้วคลาดปลอดภัยเมื่อคืน พี่ๆทหารที่เช่าไปก็มาเล่าประสบการณ์ว่าห้อยหน้ารถเนี่ย ก็จะมี อันนี้เขาเล่าประสบการณ์จากลูกค้าจากพี่ๆทหารข้าราชการนะครับที่เขาเช่าไปจากผม ตะกรุดของหลวงปู่ห้อยหน้ารถ แคล้วคลาดปลอดภัยมากครับเหมือนมีหลวงปู่เตือนสติในรถ เราก็ระลึกถึงคุณบาอาจารย์ของเราคือระลึกถึงคุณ ของหลวงปู่เจียมอติสโยหลวงปู่ก็คุ้มครองเราแล้วครับพี่ๆ วันนี้ผมก็ได้ว่างผมก็พยายามทำคลิปลงเรื่อยๆครับจะหา จะหาวัตถุมงคลของหลวงปู่มาให้พี่ๆได้ชมกันบ่อยๆหลายๆรุ่นแต่ผมก็ว่าผมก็ลงไปหลายรุ่นแล้วครับแต่ยังไม่ครบนะครับ ทั้งที่ยังไม่แพงทั้งที่แรงไปแล้วก็ไม่ค่อยแพงครับพระของหลวงปู่ ราคาอยู่ที่พันแพงสุดก็คือพันกลางๆครับ มีแต่พันต้นๆทั้งนั้นยังไม่ถึงแตะหมื่นนะครับแต่ถ้าเป็นกริ่งหรือเนื้อเงินอะไรเอออันนั้นอันนั้นน่าจะหลักหมื่นนะครับอันนั้นผมยังไม่ถึงนะครับถ้ามีพี่ๆในกลุ่มเขานู่นแหละจะถึงแต่ผมยังมีไม่ถึงเท่าพี่ๆเขา ก็คือผมมีเจตนาที่เผยแผ่บารมีหลวงปู่ก็ทำเท่าที่เรามีแค่นี้ก่อนครับ แต่ถ้ามีพี่ๆช่วยกดไลค์กดชมให้ก็น่าจะได้มีตังเช่าอะไร แพงๆที่มาให้พี่ๆได้ชมกันเยอะๆหลากๆหลายหลายมุมแล้วก็แบ่งปันความรู้ความ พอที่ผมรู้นะครับจะแบ่งปัน จะแบ่งปันแต่ที่ผมพอรู้นะครับ ถ้าผมไม่รู้ผมก็จะถามพี่ๆในกลุ่มเอาถามพี่ที่เขารู้เราไม่รู้เราถามเขาได้เขาไม่ว่าอะไรหรอก อันนี้เป็นสองสองหน้าแก่นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งจองไว้สิ้นเดือนแล้วไม่รู้จะเอาหรือไม่เอาแต่ผม แต่ผมถ้าจองอ่ะผมไม่ค่อยเก็บให้ให้หรอกครับพอถึงเวลาบางทีเขาก็ไม่เอา เราตกลงกันดีกว่าถ้าจะจองก็คือบางคนบางคนเขาก็เอาจริงนะครับพี่ๆบางคนเขาก็ซื้อจริงบางคนก็จองเฉยๆจองพอถึงเวลาก็บอกว่าไม่พร้อมแบบนี้ ดูลายยันนะครับพี่ๆดูลายยันตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวนะครับ คลาสสิกเข้มขลังมากเลยครับ มีเหรียญนะครับมีเหรียญทั้งสองชุดนะครับ อันนี้ผมแกะ เหรียญไปเลี่ยมอยู่ครับพี่ๆเข้มขลังมากครับตะกรุดทหารพระเจ้าอยู่หัวจะมี จะมีแผ่นทองแดงข้างละสามแผ่นนะครับพี่ๆจะมีแผ่นทองแดงข้างละสามแผ่น ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากเช่าอยากขายตะกรุดหลวงปู่ อยากสอบถามทางไลน์ได้ครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ขอบคุณพี่ๆที่กดคอมเมนต์แล้วกดติดตามกดรับชมให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆแล้วผมได้อะไรใหม่ๆผมก็จะเอามาลงให้พี่ได้ชมเรื่อยๆอย่างนี้ต่อไปครับ
ภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปริทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเม
โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับพี่ๆ